มันอะไรกันครับเนี่ยมันคืออะไรมันอะไรมาสองอันมาแกะกันดีกว่า จะตัดตรงนี้ นี่นะครับผมอ่าอ่าในนี้ครับผมก็จะเป็นหนังสือพิมพ์รายวันเอามาส่งนะครับผมไม่ใช่อันนี้อะไรไม่รู้ทิ้งไปนะครับผมอันนี้อ่าแล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร มันคืออะไรอ่ะ มันจะต้องเป็น มันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็คือ ปลาหมึกนั่นเองมันคือปลาหมึกแบบ เขาเรียกว่าปลาหมึกอะไร อันนี้คือหมึกบดเนาะ อันนี้หมึกหวานครับ ใช่ไหมครับมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็คือหมึกหวานเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหมึกบดครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมึกหวานนะครับผมนี่นะน่ากินมากเลยครับ มากินกันดีกว่า อันนี้อันนี้มีสองห่อเหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันไหมครับ เหมือนเนาะ ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนเนาะเดี๋ยวมันเหมือนกันเนาะ เดะ ไม่ใช่สิอันนี้มันเหมือนแบบมีน้ำน้ำอะไรมาด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะแบบมีน้ำมันอะไรสักอย่างครับผม เขาก็ไม่ได้เขียนมามันเขียนมาให้หน่อยก็ไม่ได้โอ้ เออ นี่แหละแต่มันน่าจะอร่อยครับเดี๋ยวไปชิมกันอีกทีเนาะ